เป็นอะไรอ่ะ เสียงอะไร เป็นไร มันเสียงดังเมื่อกี้ก่อนที่มันจะ เนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ โอ้โห วันนี้มาดูเสี่ยเบียร์เจองานหนักเลยทุกคน หนักไม่หนักมาดูนะคะ รถนี้วิ่งแทบไม่ออกเลยค่ะ ก็ดูนะคะ <laughs> นี่นะคะ ดูโคลนนะคะ อันนี้คือเสี่ยเบียร์แกก็อธิบายบอกอยู่นะคะ ว่าถ้ามันเป็นโคลนมันเละแบบนี้ก็คือต้องรอให้มันแห้งก่อน แต่ว่าถ้าไม่รอนะคะ เจ้าของนาแกไม่รอแกก็ว่าได้เท่าไหนก็เอาเท่านั้น แกอยากเกี่ยวเลยนะคะ เสี่ยเบียร์แกก็เกี่ยวให้ดีที่สุดแล้วค่ะ แกค่อยๆไปเนาะ กลัวว่าจะเหยียบข้าวบ้างอะไรบ้างเนาะ แต่มันก็ต้องมีบ้างแหละค่ะ ไอเหยียบข้าวบ้างอะไรบ้างเนี่ยเนาะ ทุกคน เดี๋ยวลงไปให้ดู เนี่ย โอ้โห โคลนหนืดมากเลยนะ รถแทบไม่อยากวิ่งอะ่ะ โอ้โห แล้วแบบนี้เปลืองน้ำมันอะ่ะ มาแล้วนะคะ เสี่ยเบียร์ จริงๆ ถ้ารอให้แห้งกว่านี้น่าจะเกี่ยวง่ายกว่านี้นะคะ แล้วก็อาจจะเหลือข้าวเยอะกว่านี้ด้วย พี่น้องเอ้ย งานป๋าเหลารับเด้นี่ หมู่เจ้าว่าอั่นปู่ข่อยเป็นตาลงนายกได้บ่ ลาวซ่อยเหลืออั่นชาวบ้านดีดีนะคะ นาผู้ใดเดือดร้อน นาผู้ใดเขาบ่เกี่ยวให้ นาผู้ใดเขาถิ่มไว้ <laughs> ป๋าเหลารับจบนะคะ ป๋าเหลารับจบหมดเลย สงสัยว่าลาวสิลงนายกแท้ๆค่ะ พี่น้องเอ้ย เราเข้าแบบนี้มันไงนะคะ มันไง ภาษากลางใช้คำว่าอะไรไม่รู้นะคะ มันปลิวหรือเปล่า แต่ภาษาบ้านข่อยเอิ้นว่ามันไง คุณนะ ดูแล้วมันเป๋ไปเลยนะคะ คือรถเกี่ยววิ่งแล้วมันเป๋ไปเลยอะ แล้วกว่าจะขยับได้ กว่าจะไปได้ ทุกคนดู ดูนะคะ ถามว่ารถเกี่ยวสามารถเลือกเกี่ยวได้ไหม ก็เลือกเกี่ยวได้ค่ะ เราสามารถไปเอานาที่ง่ายๆก่อน หรือว่าไปเอาที่มันยืนก่อนได้ใช่ไหมทุกคน แต่ก็ว่าเห็นใจเขาแหละ เห็นใจเขานะคะ เราก็เห็นใจชาวนาด้วยกันนะคะ ที่เขาเลือกเกี่ยวเลย ที่เขาไม่รอน้ำแห้ง เขาก็อาจจะกลัวหลายๆปัจจัยนะคะ บางทีกลัวราคาข้าวลง หรือว่ากลัวฝนตกมาอีกแล้วมันจมน้ำลงไปอีก กลัวมันเน่า กลัวอะไรอย่างนี้นะคะ หลายๆอย่าง โอ้โห ดูรถเป๋ <laughs> มันวิ่งแล้วมันเป๋จริงๆนะทุกคน เจอข้าวแบบนี้เสี่ยเบียร์ก็เป๋เหมือนกันนะคะ โอ้โห เป็นอะไรอ่ะ เสียงอะไร เป็นไร มันเสียงดังเมื่อกี้ก่อนที่มันจะ เนี่ย มันติด โอ้โห